โอเคครับน้อง ตอนนี้ก็เป็นตะลุยข้อสอบนะครับ general chemistry นะครับ และโครงการเรียนล่วงหน้า final นะครับ ผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่พี่จะได้มาแสดงให้ดูนะครับ ตรงนี้นะเป็นวิทยาทานนะครับ ตัวนี้เป็นข้อสอบเก่ามาก่อน แต่ว่ามันเป็นออนไลน์อะเนาะแต่ว่าถ้ามันออกอะนะเขาก็อาจจะแปะไว้ในชีตแล้วพิมพ์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้ข้อสอบออนไลน์มันก็มาจากชีตนั่นแหละ แล้วเขาก็พิมพ์ลงคอมอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้มันจะเป็นโจทย์ในบทจลพลศาสตร์เคมีนะครับ หรือว่า kinetic เนาะเออโจทย์บอกมาว่าให้พิจารณากลไกของปฏิกิริยาดังรูปข้างล่างนะครับ กลไกของปฏิกิริยาเนี่ยก็หมายความว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ ปฏิกิริยาอันนึงนะครับ มันอาจจะเกิดจากปฏิกิริยาย่อยหลาย ๆ อันรวมกัน อย่างข้อนี้นะครับปฏิกิริยาย่อยหลาย ๆ อันเนี่ยหรือว่าปฏิกิริยาย่อยแต่ละอันเขาเรียกว่ากลไกนะครับ ก็จะมีกลไกอยู่ สาม กลไกนั่นเองก็คือกลไกขั้น หนึ่ง ขั้น สอง ขั้น สาม พวกนี้ถ้าเราเอามารวมกันเนี่ยขั้น หนึ่ง สอง สาม มันจะได้เป็นสมการหลักออกมานะครับอ่าเขาถามว่าสารมัธยันคือข้อใดเลือกได้มากกว่าหนึ่งคำตอบ แถมแม่งตอบผิดติดลบอีกชิบหายแล้วนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมัวไม่ได้นะครับ น้องมัวนี่ติดลบเลยนะคะแนนจากได้บางข้อตอบถูกกาเกิน ตานี้ผิดกลายเป็นศูนย์หรือว่าติดลบเลยนะครับ ถามว่าสารมัธยันเนี่ยคืออะไร สารมัธยันเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดจากสารที่เวลาเรารวมกลไกเนี่ยขั้นหนึ่ง สอง สามเนี่ยแล้วมันตัดกันได้ในสมการนะครับ สารที่ตัดกันได้ก็คือมันจะเป็นสารที่อยู่กันคนละฟากของสมการ อย่างน้อยต้องมีสองอันถึงจะตัดกันได้นะครับ หมายความว่าสมการหนึ่งสารตัวนั้นอยู่ขวาอีกอันหนึ่งอยู่ซ้าย แล้วต้องมีจำนวนโมลเท่ากันด้วยนะครับ อย่างข้อนี้สมมุติว่าพี่จะหามัธยันเนี่ยมันง่ายมากเลย พี่ก็เอาสมการหนึ่ง สอง สามเนี่ยบวกกัน แล้วน้องก็ดูว่ามีตัวไหนตัดกันได้บ้างนะครับ การตัดสมการเคมีอันนี้เป็นพื้นฐานในม.ปลายอยู่แล้วนะ ซึ่งตัวนี้ตัวที่ตัดได้นะครับก็มี เอ็น เอช สอง ซี แอล นี่เห็นปะมันอยู่คนละฟาก สมการที่หนึ่งอยู่ขวา สมการที่สองอยู่ซ้าย ตัวเลขหน้าโมลเท่ากันจะตัดกันได้นะครับ แล้วก็มีอะไร โอ เอช ลบด้วยนะครับ อ่า เป็นสี อ่า เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินแล้วกันเนาะ จะได้ไม่งงนะครับ โอ เอช ลบ ตัวหนึ่งอยู่ขวานะครับ เป็นสมการที่หนึ่งอีกตัวนึงอยู่ซ้ายนี่ตัดกันได้ ตัวเลขหน้าโมลเป็นหนึ่งเท่ากันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็นี่ เอ็น เอช สี่ ซี แอล ลบเห็นไหม ตัวนี้ก็ตัดกันได้ พี่ขอใช้เป็นสี สีเขียวแล้วกันนะครับ นี่ตัดกันได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวอยู่ขวาในสมการที่สอง อยู่ซ้ายในสมการที่สามนะครับ ตอนนี้ตัวที่ตัดกันได้ก็หมดละอ่ะพี่ก็จะเฉลยสมการรวมให้ด้วยแล้วกันเนื้อแถมนะครับ สมการรวมของข้อนี้ถ้าเราเอาหนึ่ง สอง สามมารวมกันโดยไม่นับตัวตัดแล้วเนี่ยเพราะว่าตัวตัดมันจะหายไป มันก็จะเหลือสารที่เหลือทางฝั่งซ้ายนะครับก็จะมี เอ็น เอช สาม มีสองอันนะอ่าจะกลายเป็นสอง เอ็น เอช สาม นะครับก็คือในสมการที่หนึ่งกับสามแล้วก็บวกกับ โอ ซี แอล ลบนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนฝั่งขวา ก็จะเหลือแค่ น้ำนะครับ อ่าน้ำมีอยู่โมลหนึ่งแล้วก็ เอ็น สอง เอช สี่ นะครับ แล้วก็เป็น ซี แอล ลบนะครับที่เหลืออยู่นะครับ อันนี้ก็คือสมการรวมนั่นเองนะครับอันนี้แถมให้นะโจทย์ไม่ได้ถามนะครับ แต่ว่าการที่มันจะรวมกันเป็นสมการรวมได้มันต้องฝ่าฟันโดยตัดทหารบางตัวทิ้งไปที่มันหน้าตาเหมือนกันนะครับทิ้งไปนะครับอ่า ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ไอ้มัธยันเนี่ยก็คือตัวที่ตัดกันได้ถูกต้องไหมครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสามตัวตัวแรกไอ้ที่ตัดกันและเป็นขีดสีแดงก็จะเป็น เอ็น เอช สอง ซี แอล นะครับนี่คือมัธยันนะหรือว่าตัวย่อคือ ไอ ที แล้วกันนะ ก็มี เอ็น เอช สอง ซี แอล นะครับ ตัวที่สองที่ตัดกันได้ก็เป็น โอ เอช ลบนะครับสีน้ำเงินนะครับ อ่าแล้วก็ตัวที่สามที่ตัดกันได้ก็คือเจ้า เอ็น เอช ซี แอล ลบนะครับ นี่ห้ามตอบเกินนะเออ เสร็จแล้วเราก็ไปติ๊กตอบนะครับก็จะมี เอ็น เอช สอง ซี แอล ตัวหนึ่งนะครับอ่ามี โอ เอช ลบตัวหนึ่งแล้วก็เจ้า เอ็น เอช ซี แอล ลบนะครับ ห้ามตอบเกินนะครับตอบเกินติดลบนะครับ นี่แหละครับน้องวิธีหามัธยันก็หาอย่างนี้นะครับ ก็มัธยันก็คือตัวที่โดนตัดนั่นแหละจากการที่เราเอาสมการย่อยมารวมกันนะครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้